ดูให้ดูให้
เย้
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวเดียวพี่ไปไปล่าเดี๋ยว
มึงไปดิมึงไปดิมึงมา
เออร้องได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไรประโยชน์ใช่ไหม
เออ เย้เค
จะมีบ้าง
เงินตรงนี้กันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เดี๋ยวกูเคลียร์ smoke ให้นะ
มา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 
โดนหัวกู เออสวย โอ้ยอื้อหือ
วัดผม
จะดู
แตกหนึ่งแตกหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ไอ้เชื่อมั่นในระเบิดผมไหม
เชื่อมาเลย มาเลยน้องเสียงหีหมานี่ออกไปจากเกมไหมสัตว์
เออเพื่อนเราแตกละเอ้ยสวยเฮ้ยมาสวยพี่ ยังไงพี่โนพี่ เปลี่ยนสวยเปลี่ยนสวย มีอีกไหมพี่ตรงนี้มีอีกไหม แบ่งเอา
เฮ้ย
แบ่งกันเทรด
มันก็จะเก็บปืนแล้วก็เทไป เฮ้ย เบรกไม่มี
เป็นการซ้อนที่เท่าเทียม
เออ
โอ้ยเหี้ยขาวไอ้สัส
สุดเกียร์เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเป็นอันนี้ เดี๋ยวพี่คิดแต่งปืน กล้วยระวังนะ
มี ไปไม่ได้โดนไฟดู แตกหนึ่ง สวยดีตามอยู่
แต่อันนี้คือแบบ มันจะกระทบกับการสมัครงาน
เกียร์ที่เหลือ
ไม่ มัน ไอเป็นต้องของที่รัฐเลยวะ
อุ้ย เอาว่า
เฮ้ยกูยิงมันแล้วมันไม่ตาย
ออกไม่ได้
Under โดนไฟลวก เรียบร้อยควาย
อะไรนะต้อง Radiant แล้วอันเนี้ย
ว้า
มาช่วยคนหรือเปล่า โอ้โห
ใหญ่โอ้ โอ้พี่น้องเจ็บ
อยู่ตรงเนี้ย โหยิงไม่โดน
เฮ้ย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 
มันยิงไม่โดนได้ไงอ่ะถึงตัว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมันตรงไงไปแล้ว
ดิ้งเออ
มันโดดลงมาแล้ว
มันลงมา
ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว เออนั่นกินเออเจอไฟน้องกูไปหัว
เฮ้ยเฮ้ยเอา
อ้าวอ้าวอ้าว
มิดตัวหนึ่งมันหายไปแล้ว
โอ้เข้ามาแล้ว
เออกูตายเหี้ยโดนมิดครับ
มันสโมก
ดีดีดี
มันสโมกมิดอ่ะ
เฮ้ย
สวย
วัน
เฮ้ย
แตก
เฮ้ย
เอา
ตาย
เฮ้ย
ซีทีตัวนึง หลังไม่ใช่หลังเสียงไม่ใช่เสียงพี่ สวย
เทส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 น้องเทสอยู่ มันตายยังอ่ะ
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วยัง
เว้ย
มันต้องมีคนเสียสละ
ระเบิดตกระเบิดตก
ระเบิดตกที่พี่โลอ่ะมันช่วยพี่โลหน่อย
ระเบิดตก
อยู่ high mid อยู่ high mid ตัวนึงมันอยู่ high mid ตัวนึงมันอยู่ high mid มันอยู่ high mid ดูที่โหลฝั่งมันนะไอ้เหี้ย08ไม่ได้มีอะไรเลยเอาตรงเลย มีตัวนึง
สองตัวสองตัวสองตัว
เชี่ยเข้าหัวไอ้สัส
ไปโนวิ
โม่ก่อนสโมกก่อน
โอ้ยโอ้ยอ่ะ วิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่ง
โอ้ยข้างหลัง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 
tunnel tunnel
ข้างหลังข้างหลัง
B B B tunnel มีตัวนึงใครเข้าไปใน tunnel มีตัวนึง ไปไป สวยดิง
เยอะ อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยโหกระจอกว่ะ
อุ้ยดิ้ง
อุ้ย
เยี่ยม
เยอะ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 มีอีกนะมีอีกนะซ้ายซ้าย
ขวาเคลียร์ใช่ปะ
โอ้ยสวยดิ้ง ดูไม่ให้โอ้ยสวย